สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ AUTO LIFT TECH เช่นเคยครับ วันนี้เรามารีวิวเป็นจอตรงรุ่น Android นะครับ iTouch รุ่นใหม่ล่าสุดจาก AUTO LIFT TECH นะฮะ คันนี้มีความพิเศษมาก ๆ ฮะ ในเรากำลังนั่งอยู่ในรถยนต์ Toyota Fortuner รุ่น ที อาร์ ดี นะครับ ซึ่ง ที อาร์ ดี เนี่ยเราทราบกันอยู่แล้วว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นตัว power amp ของ เจ บี แอล ชุดเครื่องเสียงเดิมของรถนะครับ จะเป็น power amp เจ บี แอล มาให้นะครับ ทีนี้เนี่ยเมื่อเราทำการเปลี่ยนจออย่างนี้นะฮะเปลี่ยนจอไปเนี่ยมันจะไม่รองรับระบบ เจ บี แอล ของรถเดิมนะครับทำให้สูญเสียฟังก์ชันนี้ไปซึ่งเป็นฟังก์ชันที่ดีมากๆนะครับ คือเครื่องเสียงเดิมของเขาเนี่ยมันดีมากอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปเปลี่ยนจอเนี่ยฟังก์ชันนี้จะหายไป ซึ่งเราไม่ชอบแน่นอน AUTO LIFT TECH ได้พัฒนาจอ iTouch ตัวนี้นะครับให้รองรับระบบ เจ บี แอล ขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับติดตั้งจอ iTouch ตัวนี้ไม่มีการดัดแปลงเลยนะครับเรียกว่า plug and play ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เมื่อเราเสียบปลั๊กเข้าไปเนี่ยระบบ เจ บี แอล ระบบเดิมของรถเนี่ยก็สามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ระบบ เจ บี แอล ให้ฟังด้วย แต่ตอนนี้ให้ดูฟังก์ชันก่อน เรามาดูลูกเล่น ลูกเล่นแรกของเขานะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อแบบออนไลน์เข้าไปเนี่ย เราจะเห็นเลยว่า เห็นไหมฮะ มันสามารถแยกเล่น สอง หน้าจอได้ ฝั่งหนึ่งจะเป็น YouTube อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นนำทาง หรือว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ก็คือเขาสามารถแยกเล่นพร้อมกัน สอง หน้าจอได้นั่นเองนะครับทำให้ในเวลาเรา entertain เนี่ยเดินทางเนี่ย ฝั่งหนึ่ง entertain ฟังเพลง อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ขาดตอนกับการนำทางนะครับ ต่อมาเราไปดูในส่วนของการออฟไลน์บ้าง ผมกดให้เต็มจอเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของออฟไลน์นะครับ มี thumb drive นะฮะ เราก็เสียบหนังเสียบเพลงเข้าไปได้เลยนะครับ นี่นะครับ ผมเสียบเข้าไปแล้ว เราก็สามารถเปิดเพลงได้ นี่ เดี๋ยวเรา test เสียงให้ดูด้วย
อาจจะดูช้า อาจดูช้า แต่ว่าคงจะไม่สายไป ที่บอก
นี่เห็นไหมฮะ ก็คือฟังก์ชันของ เจ บี แอล เนี่ยอยู่ครบทำให้กำลังเสียงค่อนข้างดีมากนะครับ เสียงเดิมของรถเขาดีมากอยู่แล้วนะครับ นี่เราให้ดูความลื่นไหลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Android เวอร์ชันเก้าเอ่อ ซี พี ยู แปด core แล้วนะครับ แล้วก็ RAM สี่ จิกเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าความรวดเร็วเป็นยังไงนะครับ นี่ เห็นไหมฮะ ตอบสนองมาก เรามาดูฟังก์ชันกล้องถอยหลังเดิมรถบ้างนะครับ นี่เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ ภาพก็จะตัดมาที่กล้องหลัง กล้องเดิมใช้งานได้เต็มฟังก์ชันเหมือนเดิมนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆ ลิงก์ control พวงมาลัยใช้ได้ครบนะครับ ฟังก์ชันอื่นๆก็อยู่ครบ ไม่ว่าจะปรับเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงใช้ได้ครบเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีระบบปรับเสียงแบบที่เขาเรียกว่า ดี เอส พี นะครับ ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ออนไลน์ก็สามารถผ่าน Play Store ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะเป็น YouTube นะครับ เป็น Google Map นะครับ ให้ความรวดเร็วมากๆนะครับ แล้วก็รองรับระบบสั่งการด้วยเสียงด้วยครับ เดี๋ยวผมจะลองสั่งการด้วยเสียงให้ดูนะครับ ปุ๊บนะครับ อย่างเช่นการเดินทางเราไม่สะดวกในการพิมพ์ เราก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ครับ เชียงใหม่ เห็นไหมฮะ เราพูดว่าเชียงใหม่ เขาก็จะนำทางไปเชียงใหม่ให้เราเลยนะครับ หรือแม้กระทั่ง YouTube นะครับ เดี๋ยวผมลองเล่น YouTube ให้ดู YouTube นะครับ เราก็สามารถสั่งการด้วยเสียงได้เช่นกันนะครับ นี่ รักฉุดใจนายฉุกเฉินนะครับ เราก็สามารถดูซีรีส์ที่เราชื่นชอบได้แล้วนะครับ รักฉุดใจนายฉุกเฉินนะครับ มีนะครับให้ด้วยนะครับ นี่ฮะเราก็กด โอเค ก็สำหรับการรีวิวจอ iTouch รุ่นใหม่ของ AUTO LIFT TECH นะครับสำหรับรถยนต์ Toyota Fortuner ทรี อาร์ ดี ก็จบสิ้นที่เรียบร้อยแล้ว หากลูกค้าสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook YouTube หรือว่า ไลน์ หรือว่าจะโทรตรงมาก็ยินดีต้อนรับทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ